สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะพามาดูไอ้เจ้าคูโบต้า L สี่สิบเจ็ด นะครับ ปั่นนาซึ่งเป็นนา น้ำดินค่อนข้างจะหล่มนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ปัญหา คูโบต้าเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับงานนาอยู่แล้วนะครับ ลมแค่นี้น้ำแค่นี้ สบายมากครับ คูโบต้า ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับงานนาได้ดีมาก โดย ตัวของเขามีน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับ ทำให้ไม่ติดลม สำหรับงานนาถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคูโบต้าสำหรับคูโบต้า งานนานี่ถือว่าตอบโจทย์เลยใครที่มองหารถไถที่จะมาทำนาก็ มองข้ามเจ้าคูโบต้าไปไม่ได้เลย ผมแค่แนะนำนะครับ รุ่นอื่นๆอาจจะ ถูกใจท่านผู้ชมมากกว่าคูโบต้าไอ้นี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ มันก็แล้วแต่ความชอบของเราด้วย ในส่วนตัวผมผมใช้จอห์นเดียร์ตัวสี่สิบห้าแรงนะครับ ผมก็มองว่าการทำงานก็ ทำงานดีเหมือนกันนะครับไม่ว่ารุ่นไหนๆ รถไถเขาก็ออกแบบมาให้ทำงาน แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนในรถคันนี้อายุก็ จากที่ผมสอบถามเจ้าของก็จะประมาณสัก แปดเก้าปีได้นะครับ ตรง นาแปลงนี้ก็ลุ้นๆกันอยู่นะครับว่ารถจะติดหรือเปล่า เพราะว่าผม เคยเอารถผมมาลงแล้วมัน เกือบติดนะครับ เกือบขึ้นไม่ได้ ผมเคยเอามาลงแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้พี่เขาก็ พยายามปั่น ปั่นไล่น้ำให้ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ปั่นไล่น้ำขึ้นไปเพื่อให้มันข้างบนมันไม่โดนน้ำ มันจะทำให้ปั่นยากหน่อย พยายามจะปั่นไล่น้ำขึ้นไป วันนี้แดดค่อนข้างจะแรงนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักด้วย ถือว่าทำงานไปได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าเหมือนรถมันจะช้าๆหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าเลนกล้องของเลนเลนกล้องของผมเนี่ยมันกว้างนะครับ มันทำให้รถเนี่ย เวลาเรามองจากผ่านหน้าจอแล้วเหมือนมันจะช้าอาที่จริงแล้วมันเร็วอยู่นะครับ สำหรับไอ้เจ้าคูโบต้าทำงานปั่นนา ถือว่าถ้าเกิดมามองด้วยสายตา จริงๆโดยไม่ผ่านเลนกล้องนี่มันคือมันเร็วมากเลยนะครับ อ๋อ หลายๆท่านอาจถามว่าผม ใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ คือผมใช้กล้องตัว GoPro Hero นะครับ Hero เจ็ด สำหรับท่านไหนที่ทำช่อง YouTube อยู่ผมก็ ขอแนะนำนะครับ กล้องตัวนี้ถือว่าถ่ายภาพได้สวยถ่ายวิดีโอได้นิ่งมากนะครับ ซื้อ ถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากจะซื้อนี่ผมแนะนำก็เอาเป็นมือสองก็ได้นะครับสักสี่ห้าพัน ก็ถือว่าใช้ได้ตัวผมก็ซื้อมือสองมาเหมือนกันนะครับ ราคาห้าพันบาท ตัวนี้เลยที่ผมถ่ายอยู่นี่เลย ท่านใดที่คอมเมนต์ถามผมผมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีมันไม่แจ้งเตือน ผมก็เลยไม่เห็นคอมเมนต์ของทุกท่านนะครับ ต้องขออภัยด้วย สำหรับคอมเมนต์ไหนที่ผมเจอผมเห็นผม อตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับ ผมไม่ขาดการติดต่อ จากท่านผู้ชมครับ มุมนี้น่าจะเห็นรถอยู่ไกลนะครับก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควร ตอนนี้พี่เขาก็พยายามปั่นไล่ดินลงมานะครับเพราะว่าตรงนู้นมันสูง ตรงนู้นมันสูงเดี๋ยวน้ำมันจะไม่เสมอพยายามปั่นไล่ดินลงมาให้มันเสมอกันนะครับ สำหรับ ราคาปั่นนานะครับ ตรงนี้ อยู่ที่พื้นที่ผมอยู่อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ราคาก็ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อไร่ เพราะว่าการปั่นนามันก็ต้องใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูง ทำให้ สิ้นเปลืองพลังงานนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องมีราคาอัพขึ้นมาหน่อย จากงานไถ งานไถประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ไร่ละสามร้อยบุกเบิกก็ไร่ละห้าร้อย ไอ้เจ้าจอห์นเดียร์ของผมมีหน้าที่ไถอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพี่ผม ปั่นตาม โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันในคลิปที่สองนะครับ เดี๋ยวรอให้พี่เขา ขับรถมาปั่นฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมุมผมยืนมันไกลไปนะครับ มันมองไม่ค่อยจะเห็นรถ โอเคครับ เดี๋ยวต่อกันในคลิป